ติดตามกันทุกคนว่าเส้นทางในปัจจุบันเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวบอกคำถ่ายมาฝากทุกคนกันไป
ก็ได้เวลากลับนครหลวง Vientiane แล้วนะครับ
เดี๋ยวใช้เสียงเข้า เอาละ
จักหลักล่ะอ้วน ไป Vientiane เนี่ย
สองหาหลักแต่นี่ไปสถานทางด่วน
หาทางด่วนสหหลักเนาะ แล้วก็จากทางด่วนไปกับบ่ไกลบ่ไกลแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับทุกวันนี้มันมีทางด่วนนะฮะ เราก็จะเข้าทางด่วนนะครับ เอ่อเสาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับชั่วโมงประมาณนี้แหละครับ
ต่อแล้วแม่
ออกจากเมืองเฟืองโอ้นี่เขาขายอย่างนี้
โอ้ซื้อนี่ก่อนซื้อมาให้ซื้อมาให้น้องสาว
เดินทางกลับนะครับ แป๊บเดียวแล้วครับเพราะว่าไปทางด่วนกัน ตั้งแต่มีทางด่วนมานี่บ่าวคำก็เลาะกว่าเดิมอีกนะครับ
เก่า
พ่อแม่ก็
พ่อแม่ตัดหางปล่อยวัดแล้ว ปัจจุบันในวัดกับเอาละเต้ออกมานอกแทน ก็เลยบริยูวัด
ที่กุ๊กงูไปล่ะ อ้วน
นั่นแหละ เจ้าของแล้วก็ไม่ปกติบ้านเจ้าของ
แถวนี้มีหมักนัดนะอ้วนเนาะ
นัดแหละ
หมักนัดนะครับสับปะรดก็มีมีปลูกนะครับมีขายนะครับ เส้นเมืองเฟืองไป ไปไปยังวะนี่
ไปจุดสอง
ไปจุดสองเนาะ
จุดสอง
เมืองหินเหิบ พีเพลงดังเนี่ย เพลงอย่างวะ
บริหินเหิบ
ฮักสาวบ่ลืมหินเหิบเนาะแต่ว่าจื้อ จื้อบ่ได้นะ
แมนอยู่แสนไกล
บ่แมนจะมัวแล้ว
แดนดินฟ้า
แต่แต่ไอ้มักเพลงอันอัน ฮักสาวโพนโฮงกับอัน กับอีกเพลงหนึ่งนะ
อีกเรื่องแต่งงาม
บ่แมน สาวเมืองสาวบ้านโพนนะ
สาวโพนใครเล่า
บ่แมนสาวบ้านโพน
สาวโพนชิดา
บ้านโพนกับโพนโฮงเหรอแล้วกับโพนบ้านโพน
ใครเล่ายังมือ
แต่บ่จื้อละ
โพนใครเล่า
บ่จื้อเนื้อเพลงมัน จะห้องหลายถอดเดียวเจ้าของต้นฉบับเขาสิมาฟ้องลิขสิทธิ์อีก
ห้องคือวันเนาะ
เออ คนแห่งว่าแบบโอ้แอดมินเอกเนี่ยห้องเพลงม่วนหลาย
ลำโพงเกือกแตกเนาะเปิด
เดี๋ยวถ้าแบบว่าไอ้ว่าถ้า ถ้าแบบว่า คนโบเบิ่งล่ะก็จะไปห้องเพลงลง ยูทูบ คนเบิ่งหน่อยแล้วเออไป cover หา cover เพลงลาวอีกแล้ว
เต้น cover ลง TikTok
อย่างเอาวนนะกล่องอย่างไร โอ้สีดำ
ถ่านหิน
ถ่านหินนะครับแถวๆนี้มีมีเหมืองถ่านหินนะครับแถวหินเหิบเนี่ยข้างๆทางเนี่ยมีบ่อถ่านหินนะครับ แล้วก็ เมืองเฟืองก็มีหลายนะถ่านหิน ก็ทรัพย์ในดินนะครับ ถ้าไม่ขุดออกมาใช้มันก็มีประโยชน์ แต่ว่าจะทำอย่างไรให้มัน เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ ค่าสัมปทานนั่นนี่โน่นก็ต้อง อ่า
รัดกุม
รัดกุมบริหารจัดการให้ดีๆนะครับ โอ้เต็มไปหมดเลยนะฮะถ่านหินที่ลาวเนี่ยบอกเลยนะครับ ยิ่งชายแดนเวียดนามลาวเวียดนามนะครับ ดักจึงกระลืมเซกองนะครับแถวโซนโน้นนะครับก็เพียบ
ห้าสิบปีบ่หมดพุ่นเนี่ย
ว้ายห้าร้อยปีก็ว่าหมด
อืม
ห้าแสนไร่นะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือโซนอ่าเสียงขวงนะครับ เต็มไปหมดแหละครับแถวๆนั้นนะฮะ คำม่วนก็เยอะเหมือนกันครับ สรุปเยอะไปหมดครับ แล้วทางไปหนองแฮดนี่คือมีแต่ หินดำๆแหละครับ ระเบิดภูเขามา โซนนี้โซนหินเหิบนะครับ ใกล้จะถึง ทางด่วนแล้วนะครับ ทางเส้นนี้มันเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนะครับ มันเพิ่งเปิดเปิดเมืองเฟืองสู่โลกภายนอกนะครับ ดังนั้นเมืองมันเพิ่งเจริญเติบโตนะครับ เมืองเฟืองเมืองหมื่นนะครับ เห็นไหมเมืองหมื่นเราไปกันแป๊บเดียวเนาะอ้วนเนาะ
อืม
สองสามปี บักคำนี่ ไม่ได้ไปเมืองหมื่นดนแล้วครับ นานแล้ว
อืม
ไปล่าสุดจมแต่ว่าโอ้เจริญขึ้นหลายเจริญขึ้นหลายอายหัว
อืม
นะฮะ ภายในสองปีเองนะครับ เพราะว่าทางเส้นนี้มันเพิ่งเสร็จนะฮะ เห็นไหมพอทางดีๆ มันก็ เกิดการพัฒนาไวนะครับ อย่างที่ผมว่านั่นแหละครับ น้ำหลีกตรงนี้ก็น้ำหลีกนะครับแหล่ง ขายยังวันนี้วัน
มันแก้ว
มันแก้วบอกมันเผา
มาชิมดู
โอ้พุ่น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  อ่ะนี่จอดเบิ้ง มาทางหินเหิบนะครับ บรรยากาศที่ดีตรงนี้นะครับ โซนนี้นะครับ
มักเกียงเด้อ
ขายยังละเนี่ย
มักเกียงมันเผามักหุ่ง
มักเคียงมันเผา
มักหุ่ง
มังหุ่งตีอ๋อขายมักเกี้ยงขายมันเผานะครับ
ได้เด้อมักเกียงมักหุ่งมันเผา
อ่าเดี๋ยวค่อยซื้อมักเกี้ยงซอยซอยเจ้าโลหนึ่งโลละซามันบ่
โดย
เอา เอาโลหนึ่ง
โอเค โลนึงเนาะขอบใจ
บ้านโพนม่วงนะครับ ได้ยินคำว่าเซาเซาก็คือ สรุปก็คือไตแดงเหมือนกันอีกแหละครับ เนี่ย
อืม
คำว่าเซาเนี่ยก็คือเป็นคำเฉพาะจากทางหัวพันนะครับ ก็คือเพลินนั่นแหละครับ แต่ทางไตแดงเมืองเฟืองบอกว่ามามาเป็นร้อยปีผมบอกมันไม่น่าจะจริงนะครับ ดูแล้ว <laughs> น่าจะมาสักตอนสักสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยแหละครับ โอ้ลืมสังเกตท้องฟ้าครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับไม่มีควันครับไม่มีหมอกควัน เพราะว่า <laughs> เมื่อคืนวานนี้มันเจอพายุฝนถล่มไปนะครับแขวง Vientiane นะครับ โอ้ตรงนี้วิวงามเด้อ
เจอฝนหาใหญ่
น้องน้ำหวานอยู่ใส่วะ ขายเฟออยู่หินเหิบวะ
อืม
อันนี้มันขายพวกปลาขายนั่นปลาแห้งนะครับ
น้ำส้มอันนี้นะ
เอ่อส้มปลาบอกโอ้น้ำหลีกนะครับ น้ำไหลเนาะ
เขื่อนเนาะ เขื่อนกันนั่นน่ะ เป็นเป็นสลอน้ำ
เป็นเขื่อนชะลอน้ำเอาไว้เอาน้ำไว้ใช้งานนั่นแหละนะครับ นี่ได้หานอาหารกันเลย
อืม ขายปลาเนี่ยนะ ซื้อปลาต้อนแม่มั้ง ตัวน้อยนะชิบเอาให้ออกภาคทางมา
โอ้รถไปใส่ดิรถเตียงนอน
กลับ Vientiane แล้ว
รถจากโนนไฮบ้างบ่
อ่ากลับ Vientiane
น่าจะรถจากโนนไฮนะครับ กับ Vientiane
ทานอาหารตามสั่ง
อาหารอาหารเพียบนะครับ แต่เราจะเข้าทางด่วนนะครับ ทางด่วนลาวจีนอ่ะคือลาวจีน ตัวนอนนูไปใส่แล้วนะ
ตัวหนังสือตัวหนังสือพวกผมยาวโพด ก็มีเงินพักพร้อมทุกคนแบบยิงสดา
อ่า
อ่ะเลี้ยวขวาเข้าสู่ ทางด่วนทุกคน เนาะถ้าไปซื้อก็จะไปหินเหิบคือเก่าคือกันเนาะ จะไปได้สามสี่เส้นของหินเหิบทุกคน มีทางด่วนในปัจจุบันแล้ว
ลาแล้วหินเหิบนะครับ
โอ้หินเหิบทุกคนนะ เจ้างามเลือกทางด่วนก็ถือว่ายังใช้ได้ปกติทุกคน
ความไวจำกัดที่หนึ่งร้อยนะครับรถเก๋งอ่า หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ท้องฟ้าก็งามทุกคน
อ่าฟ้ามันแจ่มไหมถึงบอกว่าฟ้ามันแจ่ม
ฟ้างามยามแลง
พอฝนตกมือมือวานเด้ตกแห้งได้แถวนี้นะ
อืมตกแฮงแดงจึ้งครึ่งกันบ่
เอ้ยคักเลยล่ะ โพนโฮงอีกสิบเจ็ดนะครับโพนคำสามสิบเอ็ดนครหลวง Vientiane เจ็ดสิบสาม
เบิ่งแล้วกันจะเป็นยังไง เดี๋ยวว่าขับขับรถกันทุกคนเนาะเรื่องพ่อกันที่ Vientiane
เมื่อกี้นี่พ่ออย่างวัน
ฮะ
รถหด หดต้นไม้เนาะ
อืม ต้นไม้
มันแห้งนะครับเขาก็ตัดแต่งนะ แล้วก็รด ต้นไม้นะครับรดให้มันเขียว โอ้พอฟ้ามันมัวๆเนี่ยมันงามนะอ้วนเนาะ
งามเลยครับ
งามจริงๆนะครับ
ฟ้ามันเคลียร์นะ
เอ่อฝนตก เมื่อสองวันก่อนเนี่ยมันตก นครหลวง Vientiane แขวง Vientiane เชียงขวงไซสมบูรณ์บริคำไซโซนทางนี้นะครับ โซนเมืองท่าพระบาทเนี่ยแล้วก็ ปากลายนะครับแขวงไชยบุรีก็ตกนะ
เห็นกันทั้งเมืองเลย
เลยเย็นกันทั้งเมืองเลยนะครับ โอเคเลยหลวงพระบางก็ตกนะครับ อ่างน้ำงึ่มสิบห้ากิโล ข้างหน้านี่คืออุโมงค์มิตรภาพ <laughs> ลาวจีนนะฮะ
มืดมิดมากเลย
มีสะพานมิตรภาพมีขัวมิตรภาพแล้วยังมีอุโมงค์มิตรภาพด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับประเทศลาวเนี่ยเออ อุโมงค์มิตรภาพ ลาวจีน ตั้งอยู่ที่เมืองโพนโฮงนะครับความยาวเท่าไหร่อ้วน
แปดร้อยกว่า
แปดร้อยกว่าเมตรนะครับเกือบเกือบกิโลนะครับ
อืมบ่เท่ากันก็สองข้างข้างหนึ่งแปดร้อยกว่ากว่า แปดร้อยกว่าก็สองอะไร แปดร้อยกว่าก็สองก็สองเก้า แต่ว่าลื่นกับประมาณสิบกว่าเมตร อุโมงค์ไปครับ เป็นสองอุโมงค์ แล้วทุกคนนี่ก็เป็น tunnel เนาะ tunnel หรือว่าแปลว่าอุโมงค์ จะเป็นอุโมงค์ อ่าทำอิฐของประเทศลาวที่ใช้เชื่อมต่ออ่าและโดยสารโดยรถทั่วไปเนาะ อุโมงค์รถไฟบ่กล่าวถึงแล้วทุกคนเนาะและอุโมงค์ตัวนี้นี่ มีความยาวประมาณแปดร้อยกว่ากิโลอ่าแปดร้อยกว่าเมตรทุกคนเนาะก็ประมาณหนึ่งกิโลว่าซั่นซะ ค่าเฉลี่ยเนาะ อุโมงค์นี้ก็อืมถูกเจาะผ่านภูผาทุกคน ภูผาเพื่ออยากให้เส้นทางมันซื่อหั้นแหละเนาะเพื่อหลีกเลี่ยงการตัดภูต่างๆก็ได้มีการเจาะอุโมงค์เคียงคู่กันนั้นก็ยังมีอุโมงค์รถไฟอยู่ทางทิศใต้เนาะทุกคน
แปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ
อ่า อุโมงค์สองก้ำจะบ่เท่ากันทุกคน ตัวนี้แปดร้อยเจ็ดสิบห้าตัวนั้นอาจจะแปดร้อยหกสิบปลายอืมถ้าบ่คำจื่อบ่ผิด แต่ข้อเสียคืออุโมงค์นี้อ่า หลังจากมีโจรมาลักสายไฟจักอย่างตามเพิ่นแจ้งการแล้วก็บ่ได้มีการ ปัวแปลงตื้มว่าซั่นเพื่อ รักษา
บังเอิญกล้องมันกล้องผมมันถ่ายในในที่มืดได้นะครับ
อ่ามืดมืดมืด อ่า
แต่ว่า จริงๆแล้วมันมืดนะครับอันตรายนะฮะ บังเอิญมีผู้ไม่หวังดีนะครับมาขโมยสายไฟ เขาก็เลยไม่ได้ทำใหม่นะครับ คนขโมยนี่ก็สุดยอดนะครับ
ชีวิตแก่มานาน
เคยเวียดมาแล้ว พอมีทางด่วนนี้ก็สะดวกสบายนะครับ คนก็นิยมมา ใช้บริการนะครับ เพราะมันไวนะครับ ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วครับ วังเวียง Vientiane วังเวียงนะครับ จากแต่ก่อนสี่ชั่วโมงครึ่งห้าชั่วโมงนะฮะ อันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ก่อนทางด่วนเกิดขึ้นเนี่ย คน Vientiane เนี่ยส่วนใหญ่ไปออกันอยู่โน่นครับ หนองคายอุดรครับ นี่พูดถึงเรื่องจริงนะฮะ ผมเป็นคนแรกนะครับที่ทำคลิปบอกว่าถ้าทางด่วนเสร็จ รถไฟเสร็จนี่คน Vientiane จะไปหันไปเที่ยว วังเวียงกับหลวงพระบางแทนนะครับ ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่วังเวียงหลวงพระบางนี่อ้วน เมืองอย่าง เมืองเฟือง <laughs> เมืองเฟืองนะครับ ไปไหมนะฮะก็ไปอยู่แล้วมันไม่ได้เยอะนะครับอ่ามันไม่ได้เยอะดังที่คลิปเขาบอกว่าโอ้ยวันหยุดเราไปกันเยอะนะฮะอันนั้นมันคือทำ อ่ารถมันติดเพราะว่าเขาหลีกรถไฟนะครับ บน สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ จอดรอรถไฟมันก็รถติดยาวแล้วครับ ตั้งแต่ พี่ฝั่งลาวนี่แหละครับ ในขณะเดียวกันถ้าคุณไปรอรถไฟนะครับ ก็ฝั่งไทยก็รถติดเหมือนกันครับ ทุกวันนี้คนลาวไปประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับอ่าหมายถึงว่าไปช้อปปิ้งอะไรเนี่ยไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ อันนี้พูดตามจริงนะฮะ ทุกวันนี้นี่มาวังเวียงหลวงพระบางมาเมืองเฟืองเนี่ยจะเยอะนะครับ ก็เปลี่ยนมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับ พอทางดีแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยพูดอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ออกก็ไปอุดรครับ อุดรขอนแก่น แม่นบอกว่า อ่าน้องชายผมคนหนึ่งแหละ <laughs>
เอาครับบ่ได้ไปบ่เงินน้อยบ่ครับ
ที่ผมพูดจริงๆเพราะว่าแต่ก่อนไปวังเวียงอย่างเดียวก็ขับรถนะครับ เส้นโพนโฮงหินเหิบขึ้นไปนั่นนะภูนั่นนะครับ สามชั่วโมงครึ่งสี่ชั่วโมงครับ กว่าจะถึงนะฮะ ก็ถ้าจะไปวังเวียงก็ขับรถทั้งวันก็ไม่ต้องเที่ยวแล้วครับ ขับไปแล้วก็ขับกลับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทุกวันนี้ one day trip ได้สบายครับ คน Vientiane นะครับ เมืองเฟืองเนี่ยไปดูเอานะครับ วันศุกร์เสาร์นี่เต็มเลยฮะคน Vientiane โอ้ทางด้านขวานี่กำลังสร้างอะไรเนี่ยฮะ โอ้อลังการเลย อ่ามีข่าวว่าเขาจะทำเป็นโคเรียนทาวน์นะฮะแถวแถวนี่แหละครับแถวแถวทางด่วนทางรถไฟ มีความเป็นไปได้นะครับ น่าจะที่กำลังปรับปรุงอยู่นั่นแหละครับ ที่เมืองโพนโฮงนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะแวะ จุดพักรถก่อนนะครับ
ไปเข้าห้องน้ำหน่อยหนึ่ง
แวะเข้าห้องน้ำหน่อยหนึ่งนะฮะ โซนนี้น่าจะโซนเมืองนาไซทองแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับ คือฝั่งเบื้องขวาในก้ำขวาเนี่ยของทางด่วนเนี่ย อยู่พลโฮงมีมีการปรับพื้นที่นะอ้วนเนาะ
เคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่ไม่ใช่แบบว่าหลักสิบหลักซาวนะครับ แต่หลักหลายร้อยไร่นะครับ ถ้าไม่ใช่โรงงานก็น่าจะเป็นเมืองเอ่อเมืองใหม่นะครับ เมืองโคเรียนทาวน์นะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้าง มันอยู่ระหว่างทางด่วนกับทางรถไฟ
ติดตัวเมืองโพนโฮงหั่น
ติดกับเมืองโพนโฮงนะครับ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะฮะก็ต้องรอดูนะครับ ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็มาทางนาทรายทองนี้จะเห็นโรงงานนะครับ โรงงานใหญ่เลยนะ อยู่ก้ำขวาเนี่ยเพิ่งจะสร้างคือนาที่สั่งเพิ่งหากระสั่งนะอ้วนเนาะ
นี่
เป็นโรงงานเยอะนะครับ
ใช่
โรงงานตัดเย็บนะครับ ที่นาทรายทองในโรงงานขนาดใหญ่นะครับ โรงงานเพื่อส่งออกนะครับ ก็มีการลงทุนจากต่างประเทศเยอะอยู่นะ เพียงแต่ว่าคนทั่วไปอาจจะไม่รู้นะครับ อาจจะคิดว่าเอ้ยมันไม่มีมันมามีดอกนะจริงๆมันมีอยู่นะครับ โรงงานตัดเย็บขนาดใหญ่ที่ลาวนี่เยอะนะครับ เป็นสิบนะครับ แต่ว่าโรงงานตัดเย็บทั่วๆไป มีเกินห้าสิบนะครับห้าสิบเจ้านะครับ น่าจะจ้างงานเป็นหลักหมื่นอยู่นะ
โอ้ตัดเย็บลาวส่งออกนอกก็หลาย
ส่งฮะ
ส่งไปอเมริกาส่งไปยุโรปก็
นั่นแหละ เพราะว่ามันได้สิทธิพิเศษทางภาษีได้
แม่น
นั่นแหละก็ส่วนใหญ่
เออ
กับนายทุนไทย
เออ Made in Laos
แต่ว่า made in ลาวนะครับนายทุนไทยนะครับ
ส่งไปต่างประเทศหลาย
ก็ใช้แรงงานลาว แรงงานที่แรงงานลาวที่ตัดเย็บเก่งเยอะนะครับ พี่น้องคนลาวที่ไปทำงานที่ไทยนี้เยอะนะครับ ไปโรงงานตัดเย็บที่ไทยนะ เพราะว่าตัดเย็บที่ที่ไทยนะ ค่าแรงมันแพงกว่า
เออ
แต่ต่อไปผมบอกเลยครับ เดี๋ยวจะมูฟมาลาวหมด เพราะว่า <laughs> ค่าแรงที่ลาวมันถูกกว่านะถูกกว่าประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับ และมันได้สิทธิพิเศษทางภาษีด้วยนะครับ นั่นแหละ ประมาณอย่างนั้นนะครับ โอ้ อันนี้ก็บ่แม่นหากระเฮ็ดใหม่บ่ในทางข้ามเนี่ยหรือว่าเฮ็ดแต่โดนแล้ว
เออได้ตัวนี้ได้
วะ
ตัวนี้มีเขียนหน้าซอง
ทางข้ามหลายหม่องอยู่ดิ
เออทางหน้าเป็นขัวข้ามพฤกษาไปสวนสวนพฤกษา
อ๋อสวนสมเด็จพระเทพนะครับ
ไปเพลงซึ่งได้
แม่นบ่
นั่นเป็นหัวสวนห้วยซัวนั่นนะ
โอ้
โครงการหลวงนั่นนะ
โครงการหลวงของสมเด็จพระเทพนะครับ ผมว่าจะไปก็ไม่ได้ไปสักทีหนึ่งโอ้ลืมเลย
อ่าเดี๋ยวพาไปจ่ายมารถจังไป
อ่า
เรื่องขูดฮีตบอกมาเลย ตะกี้เรียกเขาสร้างมาเลย
เออ
สงครามไทยชนะ
อ๋อนี่ครับสถานี
เก็บเงิน
ทางออกนะครับเก็บเงิน มีทะเบียน เพชรบุรีต้องขออภัยนะครับ Fortuner เพชรบุรีนะครับถ้าเผื่อ
เอฟ ซี เนาะ
ติดนะครับ ต้องขออภัยนะครับ จากประเทศไทยนะครับสถานด่านเก็บเงินนะครับ
ตอนนี้ก็ฮอด
ดูนะครับเนี่ย พอกำนี้นี่คือเฮือนหลังใหญ่ๆเต็มเลยนะฮะไอทาง เอ่อทางด่วนทางมาทางด่วนเนี่ยนะครับ หลังสวยๆเยอะครับ
นี่สร้างใหม่ทุกคน
สร้างใหม่นะครับเอี่ยมอ่องอรไทยนะครับ
ประมาณสามสี่ล้านบาทต่อหลังหนึ่ง
โอ้บ่ได้บ่ได้สามสี่ล้านบาทบ่ได้นี่
หลังใหญ่แบบนี้เนาะ
เป็นซิปเออ
บุรวมดินอีกนี่
เออไม่ได้แล้วครับสามสี่ล้านเนี่ยบ่าวคำสามสี่ล้านประเมินผิดแล้ว
เออแต่พวก
อยู่ลาวนะครับต้องเกือบเกือบแตะสิบล้านนั่นแหละครับหลังขนาดเนี้ย
อ่า
แล้วเยอะด้วยนะครับเขาใครส่อง Google ดูจะรู้นะครับว่าทางขวามือก้ำขวาผมเนี่ย มันสร้าง
อืม
บ้านใหม่ๆนี่เพียบเลยนะครับ แต่ลึกเข้า บ้านใส่มงคุณนะครับสีเกิดนะฮะแถวๆนี้นะครับ
นี่ผ่านประตูแล้วออกทางด่วน Vientiane
สวนเลนแล้วก็สูบบุหรี่ซุย
เท่ขนาดนั้นวะ
สบายใจนะครับ โอ้เฮือนหลังบักใหญ่เต็มเลยพูดอะ
อืม
แต่ว่าห้างเว้ย <laughs>
เออใหญ่โพด
มันลงทุนเยอะไปนะครับ น่าจะเป็นโรงแรมนะไอ้วะฮะ
เออ
บางทีเขาใช้เงินสดนะครับบางทีก็
ขาดสภาพคล่อง
เงิน ขาดสภาพคล่องนะครับ
โอ้สวนเลนมาเลยทุกคนของแท้
เอาจะไปทางสีไปซื้อไปเนาะหรือสิหรือสิไปสำรวจสีใคร
ไปซื้อไปซื้อไปซื้อ โอ้ไปซื้อไปซื้อสีไข่บ่ไหวอ่า
ไปซื้อบ่ ปกติคิดว่าออกบอกสีใคร
คิดบอกบอกสีไข่ทุกคน
ยามแรงๆนะครับอ่า ใส่มงคุณนะครับ ถนนสี่ร้อยห้าสิบปีนะครับ ตอนนี้นี่โอ้จากสี่แยกสีเกิดนี่กลายเป็น เจริญไปหมดแล้วนะฮะ อาคารบ้านเรือนผุดขึ้นเต็มสองฝั่งนะครับ